สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้เป็นดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วันประจำวันพฤหัสบดีที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ การงานการเงินความรักและก็สุขภาพดูกันเป็นแนวทาง มีเลขนำโชคให้เช่นเคยนะคะ ให้นำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ สีมงคลประจำวันนี้นะคะ วันพฤหัสบดีท่านไหนต้องการเสริมดวงเรื่องความรักความสัมพันธ์เลือกใช้สีเขียวนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันเสาร์ การงานความสำเร็จต่างๆจะเป็นสีฟ้ากับสีน้ำเงิน ยกเว้นคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ เงินเงินทองทองเลือกใช้สีแดงเป็นหลัก ยกเว้นคนเกิดวันจันทร์ สีที่ควรจะหลีกเลี่ยงในวันนี้คือสีม่วงนะคะ อีกทีค่ะ ไม่สวย เอาล่ะ มาดูที่คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ อู้ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ เลขนำโชคของคุณค่ะ หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด วันนี้นะคะ เรื่องของการงานโดดเด่นมากๆเลยนะคะนะบางท่านอาจจะได้รับผิดชอบงานใหม่นะคะ ได้งานใหม่นะ ได้ทำโปรเจกต์ใหม่นะคะ หรือการเปิดร้านใหม่ ทำกิจการใหม่ คือมันเหมาะสำหรับการทำอะไรใหม่ๆนะคะ ใครที่ตกงานอยู่นะ วันนี้ต้องรีบเร่งแล้วนะคะ เผลอๆนะ ไปสมัครงานแล้วก็ได้สัมภาษณ์แล้วก็ได้ทำงานเลยนะคะ คือต้องบอกว่า มันเด่นสุดๆนะคะ เรื่องนี้เรื่องงานวันนี้นะคะ เอาเป็นว่าเป็นวันของการเริ่มต้นสิ่งดีๆ โอกาสใหม่ๆนะ ที่จะทำให้คุณก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆนะคะ คิดอะไรได้ลงมือทำได้เลยค่ะ ส่วนการเงินรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ มีความรู้สึกเหมือนกับว่า เออ อันนั้นก็ต้องจ่าย อันนี้ก็ต้องจ่าย และเป็นรายจ่ายที่เราไม่ได้คิดว่าเราจะต้องจ่าย เป็นรายจ่ายฉุกเฉิน รายจ่ายจรที่ไม่ได้คาดเอาไว้ เพราะฉะนั้นเตรียมเงินสำรองเอาไว้นะคะ คือบางทีหรือบางทีแล้วมันอาจจะเป็นเงินที่เราคิดว่ามันจะมา คิดว่าจะได้เยอะ มันอาจจะได้ไม่เป็นไปตามคาดก็ได้ค่ะ ส่วนความรักนะคะ คนโสด มีคนมาวนเวียนเยอะนะ ขายขนมจีบเยอะ ตัวเลือกเข้ามาเยอะ คุณเองคุณก็ชอบนะ คุณพออกพอใจ แต่ว่ายังเลือกไม่ได้ ยังตกลงใจไม่ได้ว่าจะทำยังไงดี น่าจะคบดีไหม จะอะไรยังไงนะคะ ก็ได้แต่วุ่นวายใจว้าวุ่นนะคะ ต้องดูไปเรื่อยๆแหละ คนมีแฟนมีคู่ค่ะนะ ค่อนข้างฟุ้งซ่านนะ วันนี้อาจจะมีเรื่องของแบบว่า เออ มีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุย มีตัวเลือกอื่นๆ เข้ามาทำให้หวั่นไหวก็เป็นไปได้ หรือบางทีอาจจะเป็นเรื่องของ เอ่อความหึงหวงความหวาดระแวงนะ เสน่ห์ของคุณเสน่ห์ของแฟนนะ ซึ่งอาจจะสร้างปัญหาได้ก็พยายาม เอ่อ เขาเรียกว่าหนักแน่น <laughs> หนักแน่นเข้าไว้ หนักแน่นมั่นคงนะคะ ในส่วนของตัวเราเอง สุขภาพยังถือว่าแข็งแรงแล้วก็ไม่ได้มีอะไรน่าห่วง ตัวคุณเองคุณทำงานเยอะ คุณมุ่งมั่นในเรื่องการทำมาหากินหาเงินหาทอง แต่อย่าลืมที่จะดูแลตัวเองต้องออกกำลังกายบ้าง ขยับเนื้อขยับตัวบ้างนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันจันทร์ เจ็ดสี่สอง นะคะ เจ็ดสี่สอง ในเรื่องการงานนะคะ ถือว่าเป็นวันที่เหนื่อยนะคะ ต้องสู้ต้องลุย บางทีอุปสรรคมันก็จะมาจากหลายทิศหลายทาง คือทำอะไรมันก็ดูเหมือนกับว่า มันก็มีสิ่งที่ขัดขวาง มันมีปัญหา เราเองเราก็ต้องแบบว่า พยายามที่จะสู้อดทนนะคะ ไม่ท้อแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเอง คือความสำเร็จนะรอคุณอยู่ คือถ้าคุณสู้กับใครคุณก็ชนะนั่นแหละนะ แต่เพียงแต่ว่ามันต้องเหนื่อยเหนื่อยนะคะ อดทนนะ เรื่องของการเงินนะ การเงินถือว่าดีแล้วก็โดดเด่นตามหน้าที่การงานของเรานะคะ หน้าที่การงานใหญ่โตเงินมันก็จะเข้ามาเยอะนะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันก็จะมีเยอะเช่นเดียวกันนะคะ การเข้าสังคมออกงานไปติดต่องานนู่นนี่นั่นก็มีค่าใช้จ่าย ซึ่งก็จะเยอะหน่อย คือบางทีเราอาจจะถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปก่อนเนาะ ค่าใช้จ่ายตรงนั้นเยอะจริงๆนะ ในการรักษาภาพลักษณ์ของเราด้วยนะ ตามหน้าที่การงาน คนที่ทำงานแบบทั่วๆไป คนที่เดือดร้อนเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ต้องขอคำแนะนำหรือขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะ ผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือเน้นที่ผู้ใหญ่ผู้ชายนะคะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือเนาะ เรื่องความรักคนโสดยังไม่สนใจใครค่ะนะ ยังนิ่ง ยังเงียบ ยังอยู่กับตัวเอง ยังไม่ได้เปิดใจรับใคร อาจจะด้วยปัญหาส่วนตัวหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ วันนี้ไม่ต้องคาดหวังเรื่องความรักค่ะ มัน มันนิ่ง คนมีแฟนมีคู่ ถือว่าวันนี้อาจจะก็มันถ้าจะมีปัญหาจุกจิกก็เป็นปัญหาเรื่องลิ้นกับฟันนะ คุยกันไม่เข้าใจนะ พูดอะไรก็ดูเข้าใจยากจังเลยนะ อาจจะมีแบบว่าเออมีปากมีเสียงกันเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยนะคะ มันเป็นเรื่องแบบว่าจุกจิกไม่ต้องเอามาเป็นอารมณ์อะค่ะ เหนื่อยเปล่าๆสุขภาพนะคะ แข็งแรงดีนะ จะมีเจ็บไข้ได้ป่วยก็จากการทำงานเยอะทำงานหนักแล้วก็แต่ส่วนใหญ่จะเป็นในลักษณะเหมือนการใช้ความคิดการวางแผนมากกว่า ก็อาจจะมีปวดหัวปวดบ่าปวดไหล่นะ บางท่านก็มีปัญหาระบบทางเดินหายใจเล็กๆน้อยๆนะ ก็ดูแลตามอาการนะคะ เดี๋ยวก็หายค่ะ ถ้าป่วยก็ฟื้นตัวเร็วค่ะวันนี้ คนเกิดวันอังคารค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันอังคารนะคะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง การงานวันนี้มีเรื่องต้องทำเยอะแยะมากมายเลยนะ คุณเองเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นนะคะ คือทำโน่นทำนี่ตลอด แล้วก็ต้องทำงานในเชิงรุกด้วยแหละ ถึงจะประสบความสำเร็จนะ อาจจะมีเรื่องที่ต้องเคลียร์ มีเรื่องที่ต้องจัดการเยอะ แต่เรารู้สึกเหมือนกับว่า เออ เราก็สนุกที่จะได้ทำ แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยนะคะ คือทำแล้วก็จัดการได้อะค่ะ ปัญหาจุกจิกต่างๆนะคะ เรื่องของการเงินดีนะคะนะมีใช้มีจ่ายสบายๆอาจจะจ่ายเยอะกว่าปกติด้วยซ้ำนะคือตัวคุณเองคุณมุ่งมั่นในเรื่องทำมาหากินเก็บเงินเก็บทองอยู่แล้ววางแผนการเงินดีแต่บางทีรายจ่ายที่มันมันเยอะเกินไปนะซื้อของแบบเออธรรมดาไม่นะต้องใหญ่ๆต้องเลิศหรูหน่อยอันนี้ก็ต้องวางแผนในอนาคตด้วยนะคะ <laughs> คือคุณหาเก่งแม่หมอก็ก็ไม่ว่าอะไรนะแต่ว่าบางทีต้องดูว่าเออเศรษฐกิจแบบนี้นะเรายังต้องซื้อของที่มัน มันแพงมากไหมแต่ถ้ามันเป็นการลงทุนที่จะได้เงินกลับคืนมาอันนี้ก็ถือว่าดีนะคะ เรื่องของความรักคนโสดก็ก็ยังวุ่นวายกับเรื่องอื่นนะแม่หมอมองว่าวันนี้ความรักไม่เด่นค่ะไม่ว่าสถานะไหนนะทำแต่งานนะชีวิตมันยังไม่ลงตัวหรือถ้ารักใครชอบใครมันก็ยังไม่ลงตัวยังไม่ได้ถูกใจเท่าไหร่นะคะดูกันไปก่อนคนมีแฟนมีคู่ก็ทำแต่งาน คือมันเหมือนกับว่าคือระหว่างคุณกับแฟนคุณวันนี้มันอาจจะต้องมันมันอาจจะเหมือนกับไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่เนาะไม่ค่อยได้สนใจกันนะก็มีเรื่องต้องปรับต้องจูนกันอยู่ตลอดนะคะก็พยายามประคับประคองแล้วกันค่ะวันนี้ เอาให้พอดีพอดีนะคะ ทำงานกับการดูแลแฟนมันก็ต้องสมดุลกัน ในส่วนของสุขภาพนะคะโดดเด่นที่คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะก็จะหายเร็วๆนี้นะคนที่สุขภาพแข็งแรงอยู่แล้วก็ยังถือว่าแข็งแรงดีไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันพุธนะคะแปดเจ็ดค่ะแปดเจ็ด การงานวันนี้อาจจะได้รับมอบหมายงานใหม่มีอะไรใหม่ๆคุณอาจจะต้องเน้นในเรื่องของการเรียนรู้นะคะเรียนรู้งานใหม่เรียนรู้ความรับผิดชอบใหม่แล้วก็เรียนรู้อะไรที่มันเหมือนกับว่าเรายังไม่ได้โปรมากพอยังไม่เชี่ยวชาญก็ต้องอาศัยว่าเออเรียนรู้ใหม่บ้างนะคะตัวคุณเองคุณสนุกนะในการที่ได้ทำอะไรใหม่ๆถือว่าวันนี้เต็มไปด้วยความกระตือรือร้นและก็ทำงานอย่างสนุกค่ะ ในส่วนของการเงิน วันนี้ไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะไม่ว่าจะเป็นรายรับหรือรายจ่ายมันดูทำให้คุณแบบไม่โอเคนะมันเหมือนกับว่ามันไม่ได้ดั่งใจจนอาจจะบางท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะฉันจะทำยังไงดีไอ้ที่ทำอยู่มันโอเคหรือเปล่าหรือฉันต้องไปทำอะไรอย่างใหม่เพื่อให้มันได้เงินมากกว่านี้นะอย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากวันนี้ประคองตัวไปก่อนนะคะสภาพจิตใจเราคือมันอะไรมันก็ไม่ถูกใจคุณทั้งนั้นแหละวันนี้นะคะ ประคองไปก่อนเรื่องเงินเงินทองทองมันไม่ได้ดั่งใจความรักค่ะคนโสดวุ่นวายเรื่องอื่นมากกว่านะแม่หมอมองว่าต่อให้มีคนเข้ามาคุยมันก็ยังดูยากลำบากในการที่จะสานสัมพันธ์ต่อไปท่านไหนที่มีใครคุยคุยอยู่นะคะอาจจะคุณก็ไม่ค่อยว่างคุยหรือเขาไม่ค่อยว่างคุยอนาคตข้างหน้าก็ยังต้องเรียนรู้กันต่อไปก่อนวันนี้อาจจะไม่เหมาะที่จะต้องมาหวานมาจีบอะไรกันนะคะก็ ประคองเนาะ <laughs> คุยไปก่อน คนมีแฟนมีคู่นี่ต้องระวังเลยนะ ระวังแบบว่าเออต่างคนต่างเหนื่อย ต่างคนต่างมีเรื่องอื่นที่ต้องคิดต้องกังวล มีเรื่องต้องทำเยอะแยะมากมาย การดูแลเอาใจใส่กันอาจจะน้อยนะ มันก็จะไม่หวาน มันก็จะไม่โรแมนติก เพราะต่างคนต่างเหนื่อย ทีนี้มันก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะปะทะคารมนะคะ จะมีการทะเลาะเบาะแว้ง เรารู้แบบนี้แล้วเราก็ต้องใจเย็นๆ แล้วก็เออหลีกเลี่ยงการมีปากมีเสียงกันนะคะ เรื่องของสุขภาพยังถือว่าแข็งแรงดีอยู่นะ หลายๆท่านอาจจะต้องเป็นคนที่เออดูแลคนในครอบครัวอ่ะพาไปหาหมออะไรประมาณเนี้ยนะคะ หรือใครที่มีโรคภูมิแพ้เป็นโรคประจำตัวอยู่ก็ต้องดูแลนะคะ กินยาเพราะว่าบางทีมันอาจจะกำเริบขึ้นมาได้นะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ สามเก้าสาม สามเก้าสาม การงาน โอ้ยวันนี้สบายอกสบายใจ ทำงานแบบสบายไม่เหนื่อยนะ ชี้นิ้วสั่งงาน แล้วก็ทุกอย่างมันเป็นไปตามที่คุณคาดเดาเอาไว้ หรือคาดหวังเอาไว้ เอาเป็นว่าวันนี้นะ ทำงานอย่างมีความสุขสบายใจ สบายกาย ไม่เหนื่อย แต่ประสบความสำเร็จนะคะ เออ จะเอาอะไรอีกเนาะ เออ มันดีนะคะ วันนี้ เรื่องของการเงินค่ะ การเงินคล่องตัวจัดเลยนะ มีโอกาสที่เงินจะผ่านมือเยอะ มีโอกาสที่คุณจะพอมีเงินเยอะแล้วอะไรใช้เยอะเหมือนกัน ก็ต้องดูดีๆ เอาเป็นว่างานวันนี้เงินดีเงินคล่องนะ อยากได้อะไรได้ อยากใช้อะไรได้ใช้นะคะ ส่วนความรักจริงๆแล้วดีนะ คนโสดเองแม่หมอมองว่ามีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยเริ่มต้นละนะ คือตอนนี้อาจจะยังเป็นเพื่อนยังเป็นแค่คนคุย แต่มันมีโอกาสที่จะเรียนรู้กันและกันมีโอกาสที่จะพัฒนาต่อไปอยู่นะคะ ถือว่าเออถ้าจะมาก็มาทางสายงาน หรือบางทีก็อาจจะมีพ่อสื่อแม่สื่อแนะนำให้รู้จักกันนะ มีการเริ่มต้นดีๆค่ะวันนี้ คนมีแฟนมีคู่นะ ก็ได้ใช้เวลาร่วมกันได้พูดคุย มันอาจจะไม่ได้หวาน อาจจะไม่ได้โรแมนติก อาจจะเออคุยกันเรื่องงานปรึกษาหารือกันนู่นนี่ แต่มันเป็นอะไรที่บางท่านก็ได้วางแผนอนาคตร่วมกันนะ เออวางแผนแบบว่าเออเราจะเอ่อบริหารจัดการเงินหรือเราจะทำนู่นนี่นั่น เออมันเป็นอะไรที่ที่ดีแล้วก็มีความสุขในตามอัตภาพนะคะ คนที่มีปัญหากันมาก่อนหน้า คนที่ห่างๆกันนะ วันนี้ก็จะได้พูดได้คุยได้ปรับความเข้าใจนะคะ วางแผนอนาคตร่วมกันแล้วล่ะ สุขภาพนะคะ ก็เรียกได้ว่ายังสมบูรณ์แข็งแรงอยู่ ที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ ก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อระบบฮอร์โมนนะ คนที่อายุเยอะหน่อยก็ระวังนะ วัยทองมันจะทำให้เราหงุดหงิด หงุดหงิดเสร็จก็อาจจะมีปัญหาอื่นๆตามมาได้นะคะ รวมถึงใครที่เป็นภูมิแพ้นะ ภูมิแพ้ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีด้วยค่ะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ เจ็ดสองแปด เจ็ดสองแปด เรื่องของการงานนะ วันนี้ดีนะคะ งานก็ยังดีมีความมั่นคง ยังมีเรื่องที่ต้องทำอยู่นะ ส่วนตัวคุณเองแม่หมอมองว่าวันนี้เน้นไปในเรื่องของการวางแผนงานมากกว่าการประเมิน ประเมินสิ่งที่ทำอยู่นะ แล้วก็วางแผนงานในอนาคตว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรให้มันดีขึ้นกว่านี้ไหม อ่า อันนี้มันก็ดีก็มั่นคงดี แต่ว่าเอ๊ะผลตอบแทนมันโอเคหรือเปล่า หรือว่าเราจะต้องไปขยับขยายเนี่ย มันเป็นวันที่เน้นในเรื่องของการวางแผนนะคะ แต่ก็ยังโดยรวมก็ถือว่าดีแล้วก็มั่นคงดีอยู่ค่ะ การเงินจะตึงมือหน่อย มันเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเราอาจจะใช้จ่ายไปเยอะหรือไม่ค่อยมีวินัยเท่าไหร่ วันนี้ก็ต้องหมุนกันพอสมควร อ่ะหยิบตรงนั้นมาจ่ายตรงนี้ อ่ะไปเอาตรงนั้นไปเคลียร์ตรงนู้น <laughs> เออ มันจะเป็นแบบเนี้ย แต่ก็เอาตัวรอดได้นะ เอาตัวรอดได้ ประคองตัวแล้วกันค่ะวันนี้ เรื่องความรักอ่ะนิ่งนะ ไม่ ไม่มีอะไรคืบหน้านะคะ คนโสดเองนะ อยากคุยกับใครก็ไม่ได้คุยนะ ถ้าคุณอาจจะเป็นคุณไม่ว่าง เขาไม่ว่างนะคะ มันเหมือนกับมัน มันนิ่งอึดอัดนะ ไม่มีความคืบหน้าใดๆทั้งสิ้นทั้งปวง คนที่มีแฟนมีคู่ก็อึดอัดเหมือนกัน มันอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ ที่เหมือนกับไม่ได้ดั่งใจ บางท่านทะเลาะ บางท่านไม่ทะเลาะ แต่ก็ไม่ได้มีความสุขมาก ทำอะไรมากไม่ได้นะคะ ต้องอดทนไปก่อน เดี๋ยวรอวันต่อๆไปว่า เออ มันอาจจะมีทางคลี่คลาย มันอาจจะมีทางเคลียร์ปัญหา ตอนนี้คืออดทนรอเวลาที่จะเคลียร์ปัญหา รอเวลาที่จะทำให้ทุกอย่างมัน มันดี แล้วมันก็ เอ่อ มีความสุขมากกว่านี้ค่ะ มันต้องมีเรื่องที่ทำให้คุณอึดอัดรำคาญใจแหละวันเนี้ย เรื่องของสุขภาพนะคะ ยังถือว่าแข็งแรงดีอยู่นะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็อาจจะมีการ เอ่อ เจ็บป่วยจากการทำงานนะ จากการทุ่มเท หรือบางทีส่วนใหญ่ที่จะมีปัญหาก็อาจจะเป็นเรื่องของการปวดหัวหรือบาดเจ็บบริเวณศีรษะอะไรประมาณนี้นะคะ แต่เล็กๆน้อยๆนะ แม่หมอว่าปกติคุณแข็งแรงอยู่แล้ว คนเกิดวันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันเสาร์นะคะ ห้าศูนย์สี่ ค่ะ ห้าศูนย์สี่ การงานวันนี้อาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะ ต้องระมัดระวังให้ดีนะ ความมั่นอกมั่นใจของคุณนะคะ ความเชื่อมั่นในตัวเอง หรือบางทีความเอาจริงเอาจังของเรานะคะ แต่ว่าคนอื่นเขาไม่โอเคด้วยนะ อาจจะอย่างเพื่อนร่วมงาน หรือบางทีอาจจะมีความขัดแย้งกับหัวหน้าซะด้วยซ้ำนะคะ คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ย ทำไมเป็นแบบนี้ ทำไมสั่งแบบนี้ หรืออะไรแบบเนี้ยนะ อาจจะมีปัญหาได้ ซึ่งจะทำให้มีปัญหาในการ เอ่อ ทำให้งานมันก้าวหน้าต่อไป แล้วเราก็หงุดหงิดด้วยแหละ ใจเย็นๆ ใจร่มๆนะคะ รับฟังความคิดเห็นคนรอบข้าง แล้วก็หลีกเลี่ยงการปะทะคารมกันค่ะ นะ ยอมๆไปก่อนนะคะ เรื่องของการเงิน การเงินนี่ใช้จ่ายไม่ค่อยมีวินัยนะคะ ค่อนข้างจะตามใจตัวเองบางทีเราก็วางแผนมาดีแหละ แต่ว่าบางทีความอยากความรู้สึกเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้มันมีกฎเกณฑ์อะไรทั้งสิ้นทั้งปวงนะ ฉันพอใจจะจ่าย ฉันพอใจจะซื้อ ฉันพอใจจะเที่ยวอะไร ฉันก็จะจ่ายจะเที่ยวนะคะ ก็แต่ว่ายังเอาตัวรอดได้อยู่นะ แล้วดวงคุณเองนะ ต้องบอกว่าวันนี้ถ้าเดือดเนื้อร้อนใจเรื่องเงินเงินทองทองนะ ก็มีคนคอยช่วยนะคะ มีแต่คนรัก มีแต่คนเอ็นดูไง ในส่วนความรักดีนะคะ คนโสดนะ มีโอกาสที่จะเจอคนถูกใจด้วยนะคะ นะ มีโอกาสที่จะได้คุยกับใครบางคนที่เรารู้สึกดีนะ เออ แบบว่ารู้สึกแบบมีโอกาสจะสานสัมพันธ์ต่อไปอ่ะ ท่านไหนที่มีคนคุยอยู่แล้ว อาจจะเปิดตัวเป็นแฟนวันนี้ก็ได้นะคะ ถือว่าดีมากๆ เรื่องของคนมีแฟนมีคู่ก็ดีนะคะ นะที่ทะเลาะเบาะแว้งก็จะได้ปรับความเข้าใจนะ เหมือนกับว่าจะกลับมารักกันเหมือนเดิมด้วยซ้ำ คนที่มีชีวิตคู่มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วก็ได้ใช้เวลาร่วมกันกระหนุงกระหนิงวางแผนอนาคตร่วมกันค่ะ ดีมากๆค่ะ วันนี้มีความสุข สุขภาพ สุขภาพไม่ค่อยดีนะคะ คนเกิดวันเสาร์นะ มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย อาจจะด้วยความเครียดความกดดันหลายสิ่งหลายอย่าง คือสภาวะต่างๆมันดูเหมือนกับมันจะทำให้เราเหมือนไม่ ไม่ค่อยสบายอะค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้น เออ คนเกิดวันเสาร์ต้องเร่งทำบุญอยู่นะ แม่หมอไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ เมื่อวานไพ่สุขภาพก็ไม่ดีหรือเปล่านะ จำ จำไม่ได้แต่เหมือนแวบๆนะคะ ต้องเร่งทำบุญหน่อยละนะ บางทีดวงมันดวงจะเจ็บเนื้อเจ็บตัวจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ อันนี้ก็ฝากเอาไว้เนาะ เพื่อความสบายใจของเราด้วยแหละ แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังค่ะ เรียบร้อยนะคะ ดวงประจำวันพฤหัสบดีที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ พรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่ วันนี้แม่หมอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ